ทานแทนข้าวได้เลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำไข่เจียวกุ้งใส่ข้าวโพดนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะมาทำกันเลยนะคะ ใช้ไข่ไก่สองฟอง ซอสซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา เกลือชมพูปลายช้อนชา พริกป่นหนึ่งช้อนชา แล้วก็ข้าวโพดนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ตีไข่เลยค่ะใส่เนยเค็มลงไปปลายช้อนชาค่ะ ใส่กุ้งลงไปก่อนนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวกุ้งข้าวโพดค่ะ ทานแทนข้าวได้เลยนะคะ <laughs> เป็นเมนูอาหารได้อีกวันหนึ่งสำหรับยุคนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ